Checklist อาการโรคย้ำคิดย้ำทำนะครับ ใครตรงกับข้อไหนเราคอมเมนต์บอกกันหน่อย ข้อแรกคือมีความกลัวเรื่องของความสะอาดแล้วก็เชื้อโรคนะครับทำให้ต้องล้างมือบ่อยๆ ไม่กล้าจับของไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวนะครับ ข้อที่สองคือมีการเช็คซ้ำๆนะครับ คือเดินออกจากบ้านแล้วก็มีความคิดว่าเอ๊ะปิดน้ำปิดไฟปิดเตาแก๊สหรือยังทำให้เกิดความกังวลต้องเดินกลับไปเช็คหลายๆรอบนะครับข้อที่สามคือมีความคิด สิบแปด บวกผุดขึ้นมาเองนะครับบางทีทำให้เกิดความกังวล แล้วก็รู้สึกอึดอัดต้องขอโทษในใจ ข้อที่สี่คือเวลาเดินผ่านพระพุทธรูปก็ได้หรือศาลพระภูมิก็ได้ บางทีก็จะผุดคำด่าขึ้นมาในใจทำให้เกิดความกังวลอึดอัดจนต้องยกมือไหว้ขอโทษทำให้สบายใจมากขึ้น ข้อที่ห้าคือบางคนมีความคิดว่าเอ๊ะจะเสียชีวิตหรือเปล่าผุดขึ้นมาเองบางทีเป็นก่อนนอนทำให้เกิดความกังวลทำให้นอนไม่หลับได้ ข้อสุดท้ายข้อที่หกคือมีความคิดความกังวลเรื่องของความเนี้ยบ ถ้าเห็นของมันไม่เนี้ยบเนี่ยรู้สึกว่ามันกังวลแล้วก็อึดอัดในใจ จนต้องไปจัดให้มันเนี้ยบนะครับ อันนี้ก็เป็นหกอาการที่พบได้ในโรคย้ำคิดย้ำทำหรือ โอ ซี ดี นะครับ ใครตรงกับข้อไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมลองถามได้ในคอมเมนต์นะครับ